สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับมาชมการรายงานข่าวนะครับ มาชมข่าวนะครับ ซึ่งสถานที่เตรียมรอรับเสด็จนะครับ สมเด็จพระเทพนะครับ ที่นี่คือห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งขึ้นป้ายไว้สวยงาม แล้วก็ประดับประดาด้วยดอกไม้สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับ ทางเข้าห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชม นี่คือตัวอาคารของห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีนะครับ ซึ่งห้องสมุดแห่งนี้นะครับ ก็เป็นห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีของอำเภอราษีไศลนะครับ ตรงบริเวณโน้นก็เตรียมความพร้อมที่จะรอรับเสด็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณเขาเรียกอะไรนะครับพระพลานะครับ พระพลาที่ประทับของสมเด็จพระเทพนะครับ ซึ่งจะเสด็จมาที่อำเภอราษีไศลเพื่อมาเปิดห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีนะครับ ในวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม 2565 นะครับ เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ นี่ครับอาคารห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีของอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ ขึ้นป้ายไว้อย่างสวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรายงานข่าวจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ